หมอกก็ได้หมอกอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับ อืม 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 ได้ อืมมันได้ มันได้เพราะว่า กิมจิให้รสชาติ อันนี้ให้รสชาติ ตัดความเลี่ยนของปลา แตงกวา ตัดความเลี่ยนอีกที อืม อร่อย
หิมะริมทางไม่มีแล้วนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมากับพี่คิดอะ ว่าเด สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ยังมีหิมะอยู่เลยอะหิมะละลายไวนะ เพราะว่า อากาศแบบ สามห้าเจ็ดแปดเก้าองศาบวกเนาะ แล้ววันนี้ก็บวกห้าบวกเจ็ดองศาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีลมนิดๆนะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ แต่สัปดาห์แต่ลืมบอกว่าแบบวันนี้ฝนตกปล่อยๆนะแบบห้านาทีแล้วก็หาย ก็เหมือนจากเมื่อวานวันก่อนนะ หิมะตกแบบห้านาทีแล้วก็หายแล้วก็ สิบ สิบนาทีตกลงมาอีกสักห้านาทีแบบตกตกแบบหิมะใหญ่ๆแล้วก็ละลายอะไรเงี้ยแบบตกมาเล่นๆ ให้ให้หายคิดถึง
Vai gratis impera akvabrik ka gratis.
วันเสาร์นะแต่ใส่เสื้อตัวเดิมเพราะว่าเมื่อวานนี้ อะไรนะปิดเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ใส่ชุดนอนเลย ได้นี้มานะสองกล่องเจ็ดสิบ ซื้อเยอะซื้อแยะเลยบอกพี่ฮิโร่เดือนนี้จะไม่ซื้อขนมดูซิจะอดใจได้ไหม อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้อะสองถุงยี่สิบมั้ง อ๋อถุงละห้าเองแล้วก็อันนี้แพ็คละสี่สิบกินไปแล้วสองอัน อันนี้เอออันนี้ภูมิใจนำเสนอ เอาไปถ่ายรูปกับซูชินะเก้าสิบโครนแหมก็ใช้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นนี้ได้อยู่เป็นเขียงได้อยู่ <laughs> แล้วก็หมดหรือยังเนี่ย แปดคาซาโอ้นี่แพงอ่ะใบละตั้งหก Swedish โครนแพงจังเลยแล้วก็ซื้อน้ำมันลงไปขวดหนึ่ง สิบเอ็ดนะ ใบละต้องหกโครน ประมาณแบบยี่สิบกว่านะ นะ แล้วก็ไปแวะร้าน แกรนส์ เลส อันนี้ อันนี้โลละร้อยเก้าเก้านะเขาเรียกว่าเป็นลูกพลัม ลูกพลัมนี่ก็ตระกูลเดียวกันกับพุทรา ก็เลยเลือกลูกที่ใหญ่ๆลูกใหญ่ๆก็คือแค่ลูกแค่นี้เอง ไปกินกัน อืม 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 เลือกลูกใหญ่ๆนะ เพราะว่าเขามีลูกเล็กๆด้วยนะ ตอนแรกเห็นแบบซื้อเลยก็เขียนเป็นลูกพลัม แล้วลูกพลัมที่แบบสีเขียวยังไงก็คิดว่าอร่อย ก็เลยเอามา ได้โกลสมาสองกระป๋องนะ แล้วก็ได้อันนี้มาสามกระป๋อง เรียกว่านะ ขี้เหล็ก ตอนแรกเราจะซื้อแค่กระป๋องสองกระป๋อง ซื้อมาสามเลยรอแม่มาค่ะ แล้วก็ซื้อมะขามจี๊ดจ๊าดกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ระหว่างขับรถ แล้วก็หน่อไม้ดอง อันนี้เป็นร้านเขาเรียกว่าร้านแบบนำเข้าของแบบทั่วโลกเนาะ แล้วก็วุ้นมะพร้าว ร้านนี้หมดไป อ๋อ แล้วก็ได้ ต้นหอมมา แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย ผักชี เหมือนผักชีไทยเลย ใช่แหละผักชีไทย หมดไป สามร้อยเก้าสิบล้านนี้ แล้วก็ร้านขนมหมดไปสองร้อยสามสิบ เออ ก็จะพยายามไม่ซื้อแล้วนะคะ แล้วก็ไปแวะกินแฮมเบอร์เกอร์ก่อนกลับบ้านเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์สองร้อย เดี๋ยวมาประกอบบ้านผัก
ก็เป็นการ
ในกล่องก็จะมีพวกอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็พลาสติก
ก็ได้
เจ็ดสิบเซนก็ไม่น่าจะใหญ่มาก เจ็ดสิบเซนก็น่าจะประมาณเท่านี้
ได้นะเพราะว่า
สูงเลยนะ สามชั้น
ก็คือ
ก็เดี๋ยวมาประกอบกันซื้อมาสองกล่อง
พี่อ๋องก็จะอ่านเฉพาะใจความสำคัญนะเออ
โอ้ย้อนแสงอีกแล้วอ่ะ
เขาให้เหตุผลก่อนนะครับเขาบอกว่าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนก็คือแพร่กระจายและมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นแต่ผู้ที่เข้ารับการรักษาเป็นที่ว่าเป็นผู้ป่วยขั้นรุนแรงและขั้นวิกฤตและระดับตัวอย่างเนี่ยยังอยู่
งั้นเดี๋ยวย้อนไปดูตอน
ความสามารถที่
ย้อนไปดูตอนประกอบเสร็จเลยเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ยากใช่ไหม
ประกอบกับสาธารณ
ยังประกอบไม่เสร็จแต่ คืออยากจะบอกว่าคุณภาพดีกว่าเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วมาก แต่ขนาดยังไม่รู้มาดูกัน แล้วก็ไอ้พลาสติกเนี่ย
แต่พอเดินทาง
เออ ทั้งพลาสติกทั้งเหล็กอะคุณภาพดีกว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว โอเค
เอาแล้ว
เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งอันก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะอีกอันหนึ่งก็น่าจะ <laughs> เอาไว้แถวนี้แหละแล้วก็จะเลื่อนที่นั่ง ทำการบ้านไปตรงนู้นก่อนละกัน ยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่าตรงนู้นนะมันจะไม่โดนน้ำใช่ปะเอาไว้ทีวี ตรงนี้ว่าจะปลูกผัก ยังไม่รู้เลยวันนี้ วันนี้ไปดูโซฟาด้วยนะโซฟาที่เขาลดราคาเหลือ หกพัน ของมีโอเป็นแบดโซฟาว่าจะเอาอันเล็กๆใช่ปะมาไว้ตรงนี้ แต่มันเตี้ยทำไมชอบออกแบบโซฟาที่ราคาถูกเอามาให้เตี้ยจังก็ไม่เข้าใจคือเตี้ย เตี้ยแบบเตี้ยแบบอีปอนั่งเนี่ยไม่ใช่แบบพี่คิดนั่งอะไรเงี้ย แล้วแบบ ไออันที่สูงกว่าก็คือแพงสองเท่าก็หมื่นสอง Swedish โครนนู่นเนาะ ก็ประมาณหกหมื่นเกือบเกือบ ก็แบบตอนแรกว่าจะคิดซื้อ
Northern Ir- Irland.
ไม่เข้าใจเอาใหม่สิ Yes, on Sunday just
Northern Irland.
for more there to go ฮัน
Poor you!
ฮัน come back to North North Iran ใช่ไหมไม่ poor you แปลว่าอะไรอ่ะ
Eh, Stackars dig.
Poor you, maybe you should move to Spain.
Spain.
Spain. Read, read, read.
Nej, för helvete, jag får ingen plats.
<laughs> Kom tillbaka. I wish you Merry Christmas. Resa då.
Jag vet inte vart jag ska läsa.
I wish ไง
I wish you are doing anything on Saturday, Irma.
On Saturday? No, I don't think so.
No, I don't think so. Why?
Why? Patrick.
Well, we are having a, a last night out. Would you like to join us?
Yes, why not? So what time and where?
I don't know. Come where you want.
ไหนวะ
I